ครับผม
ปลายฟ้านะวันนี้เราเจอใครนะ
ลั่นนครครับ
เคยเจอไหม
เคยครับ
กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
เด็กๆเหรอหรือตอนโตแล้ว
ไม่ครับ ครับตอนโตครับ
กี่เดือนแล้ว
ประมาณเดือนที่แล้วครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ปล่อยช่างครับปล่อย
เอาวันนี้พิกัดเท่าไหร่
110 116ครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเราไม่ได้ชั่งรถ ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่หรือไม่ได้หรือว่าปล่อยไปชก
ปล่อยไปโชคครับ
อ๋อเราน้ำหนักปล่อย
56ครับ
ๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่
19ครับ
ตอนนี้ชกร้อยเท่าไหร่ได้น้องมวย
114ได้ครับ
ประมาณนี้นะอ่ะเราฝีมือ หรือไง
ครับฝีมือครับ
ลั่นนครนี่น่าจะเดินมั้ง
ครับฝีมือเหมือนกันครับ
เขาน่าจะเขา ฝีมือกันเหมือนกันนะ เราเป็นคนจากจังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่ะฝากไปขับเชียร์หน่อย
ก็ฝากเชียร์นะครับเต็มที่ครับ
ขอโชคดีครับ เอ๊ะ มาอย่างนี้ได้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ลั่นนครเจอกับไอ้ ปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งเราไม่เคยเจอเขาที่ไหนที่
ใช่ สารคาม
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกฟอง
ไม่นานดิ วันนั้นชั่งไหม
ไม่ปล่อยต่อยกัน
ปล่อยๆวันนี้ก็ชั่งมาเป็นร้อยเท่าไหร่วันนี้ร้อยเกินไม่เท่าไหร่เพราะเช้า
116 จุดซ้อมเองครับ
เราซ้อมอยู่เพชรยินดีซ้อมที่ไหนนะ
ซ้อมอยู่อุบลครับ
อุบลนะอ๋อซ้อมกับของหนึ่งอุบลนะ
ซ้อมพ่ออื่นเองครับ
กี่วันทั้งหมดซ้อมมา
2 อาทิตย์กว่าครับ
ตอนนี้ชกมวย200ได้ไหมเนี่ย
ประมาณ
ประมาณนะ3ไฟต์ล่าสุดผลงานเราเป็นไง
แพ้โชคดีแพ้โคชิแล้วก็มาชนะนี่ครับ
ก็คือกลับมาแจ้งเกิดได้เรียบร้อยวันนี้กลับมาเจอที่เวทีมวยรังสิตอีกครั้งหนึ่งเป็นไงเขามีลูกไหนบ้างส่วนมาก
ไม่มีแข้ง
แข้งแต่ร่างกายเราถือว่าดีกว่าไหม
ก็น่าจะดีกว่า
ร่างกายเราน่าจะดีกว่าเขานะเสียเปรียบรูปร่างหน่อยไม่เป็นไรเราสูงหน่อย
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
56ครับ
ลูกหลานจากจังหวัด
อุบลราชธานี
เอาฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
ฝากพี่น้องชาวอุบลครับวันนี้ผมเอาชัยชนะกลับค่ายไปฝากมือให้ได้ครับ
ขอโชคดีครับ